เจ็ดโมงเช้าคุณรู้จักทั้งโมงเช้า
เป็นเช้าที่ง่วงมากเลย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ พี่สตาฟคะบอกหน่อยว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปไหนกันดีขออีกทีก่อน
เดี๋ยว <laughs> เราจะไปค่ายนะคะ ค่ายสอนเด็กนะคะ อ่า ชมรม ชมรมอะไรอะ
สอนเด็กไง
ชมรมการศึกษาเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเราก็จะไปสอนเด็กกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสอนรู้เรื่องไหม เออเอาไว้ เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เดี๋ยวก็ เจ็ดโมงก็ออกเดินทางแล้ว อันนี้ก็ เราก็จะเดินทางกันด้วยรถบัสของมหาลัยนะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเพื่อนใหม่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ
คณะไหนคะ
วิศวะสิ
ปีไหนคะ
ปีสอง
อ่า ว่าจะมาหาเพื่อนใหม่ในค่ายนะคะ แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็มาเจอเพื่อนวิศวะ ก็แบบว่าค่ายเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้รีวิวอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้จับโทรศัพท์
หน้าเมือกมากเลยอ่ะแต่จริงๆนะ
<laughs> ไม่ได้จับโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าทำกิจกรรมทั้งวันเลย แล้วตอนนี้เก็บของขึ้นรถเสร็จแล้วกำลังจะกลับมอนะคะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศความวุ่นวายนะขณะนี้นะคะ มีใครอยาก <laughs>
ภาพเหนื่อยมากเลย
ค่ายวันนี้หน่อยค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากค่ะเอาไม่ได้ <laughs> มีความสุขมากเลย
แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงคะ หิวน้ำ น้ำก็มีให้กิน ไม่ใช่หรอ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกหน้าเมือกมากค่ะตอนนี้อยากนอนค่ะ
อ่า อันนี้ก็
ลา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  ลาลาพี่หมิวจ๋า ฉันก็ไปฝันเลยคิดถึงเธอเธออยู่ในใจ ของฉันเสมอพี่หมิวจ๋า
หน้าอย่างมันเลยอะ
เหนื่อยมาก
นี่คือบรรยากาศ กำลังเดินทางกลับนะคะ ก็จะมีการร้องเพลง เหนื่อยคิดถึงที่นอนแล้ว ง่วงแล้วก็หิวด้วย
อ่า
ก็คือ เพลงมะละกอทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ
ต้นมาละกอกิ่งมาละกอ
การมะละกอ
ทำยังไงถึงจะได้หอยกินทำยังไงถึงจะได้หอยกินถ้าไม่รู้ปุยฝ้ายจะบอกให้
ฮะ
ปุยฝ้ายทำยังไงฮะ
ก็เอามือแกะกินก็ได้กินเลย
อ่า เอามือแกะกินถึงจะได้กินหอยเอามือ